Ain't number tutti fruity. Get on the floor if you got that booty.
Ella quiere que la haga suda. Ella quiere, ah.
This year you gonna get that house. This year you gonna buy that car. Put your fucking hands up!
ออกเดินทางไป งานแห่ไปหลวง สันพระเจ้าแดงนะครับ วันนี้รถเทคอยู่มีประมาณอยู่20 กว่าคันนะครับ ไม่รู้ยี่กี่เดี๋ยวผมไปถ่ายวิดีโอเนาะ เดี๋ยวจะรู้ว่ามีกี่คันนะครับ รอติดตามชมได้เลยเนี่ย ออกไปหน้างานแล้ววันนี้ต้องไปเช้าหน่อยนึง พอดีรถเยอะ เดี๋ยวเข้างานไม่ได้ ตอนนี้ถึงหน้างานเรียบร้อยนะครับสันพระเจ้าแดงนะครับ อยู่ในซอยหน้าบ้านพ่อหลวงนะครับ แต่เมื่อกี้ผ่านมาเห็นอย่างน้อย5-6 คันแล้วนะครับคันใหญ่ทั้งนั้นนะครับ งานนี้น่าจะ น้ำลายเหนียวนะครับเขาเรียกภาษาทางเหนือ
มาจากหัวใจ
นี่ทีมงานเรากำลังเคร่งเครียดในการทำ
ผู้ชายคนหนึ่ง
คอร์สนะครับ
ส่งถึงปลายสาย
ไม่มีอะไรนะครับ รถแห่เราก็ง่ายๆ
กัน
ตามภาษาบ้านๆนะครับ เด็กหัดทำนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ mix ธรรมดาไม่มีดิจิตอลอะไรสักอย่าง
ทุกอย่าง เจ้างดงาม
เอาโทรศัพท์เปิดไปนะ
ค่า
วันนี้บ้านเจ้าภาพเขามีคาราโอเกะนะครับ
เพียงจะแลสายตายังเกินฝัน
ก็สบายเราไปนะครับ ยังไม่ต้องเปิดเพลงนะครับ ก็อยู่กันยาวๆนะครับ
เธอยังตั้งใจ
เดี๋ยวเราจะไปดูรถเทคคันอื่นนะครับ
แพ้ใคร
ว่ามีใครบ้างเดี๋ยวติดตามชมครับ
ว่า
ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดนะครับ
ไม่
วัดป่ายางอีกแล้วนะครับ แต่วัดชื่อเก่าเป็นวัด ศาลพระเจ้าแดงนะครับ วันนี้เวทีอยู่ด้านหน้าเยอะแยะเลยนะครับ เวทีดนตรีอยู่ข้างหน้า หน้าลานวัดนะครับ
ปะจุจ้างซอน้องจึงตาให้กันมาให้ใจ งามงามก็เพียงปัจจาปต้องมาจ้ามาโอปะต้องมาฟู
ทีมงาน
แน่
กำลังเซตกันนะครับ วงไซรีแบนด์นะฮะกำลังเตรียมเครื่องหลังแล้วครับ
ให้ได้ก็ให้ได้เหลือเกินโอกาส
ค่ำๆเดี๋ยวมาดูครับ
มาต้องเดือดร้อน
ตอนนี้ซอก็กำลังมันเลยนะครับ
ก่อนว่าบุญมีบุญพรจะเป็นผู้ซ้อนโอกันวันหลัง
คนไม่มีดูเลยนะครับ พอดีงานคึกคักมาก
กับว่าเดี๋ยวข้ามาอิงดูหนัง มันจนจะบ่เอวบ่มา
ตอนนี้เราอยู่เวทีใหญ่เวทีกลางนะครับ เป็นเครื่องของอาจารย์เอ็มนะครับ
ว้าว
หลังจาก กลับเมื่อคืนมาจาก ลำปางนะครับ ก็มา set up กันที่นี่ต่อเลย เดี๋ยวเราไปชมกันแอบชมกันครับ ตอนนี้ติดตั้งระบบไฟครับ แอบชมระบบกันนะครับ เครื่องปั่นนะครับ 100เครื่องปั่นเป็น100น่าจะเหลือๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับอยู่ในช่วง set up กันอยู่ ไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์เดียมนั่งเคร่งเครียดอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้น่าจะหนักใจอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ค่ำๆเรามาดูผลงานกันต่อนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแต่มีหน้าจอ LED แล้ววันนี้ จอ LED หลายจอมากเลยนะครับ ระบบ วันนี้น่าจะจัดหนักจัดเต็มในคอนเสิร์ตนะครับ คืนนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ เวทีลูปนะครับ จัดเต็ม เดี๋ยวว่ากันนะครับ
ไอ้พร้อมจะอภัยไปแล้วมา
ถึงแล้วนะครับรถแห่พี่สนนะครับ
เพียงพออีน้องนั้นคือมา เฮา กลับมาได้ไหน คืนกลับมาไม่สายไอ้พร้อมจะอภัยไปแล้วมากลับมาได้ไหน คืนกลับมาไม่สายไอ้นี่ยังพออีน้องนั้นคืนมา
อาจารย์บาสกำลังเตรียมของนะครับ ครับ
บ้าน
วันนี้ดนตรีมากี่โมงครับวันนี้
ตอบโจทย์
อ๋อ1 ทุ่มนะครับเดี๋ยวนี้เราต้องมาแอบถ่ายไว้ก่อนนะครับ
ใหญ่ สื่อสารดนตรีใหม่
เดี๋ยวเราก็จะไป
นะครับ
อันอื่นต่อครับ
สวัสดีอย่างสักครั้งหนึ่งกันแล้วกันครับว่าเสียงประมือหน่อยนะ
นี่ครับเจ้าของเครื่องนะครับ อาจารย์สนนะครับ
สวัสดีท่านของ
ลงซอยบ้านประหลวง
พี่น้องคณะศรัทธาที่อยู่ในวัดก็ดีแล้วก็เอิ้นไปตังลายหัวไปตัวนะครับเนอะ
ครับ
อ๋ออยู่ทางตัวเขาโม่เขามาขามนะครับทางลายหัวของเพลงเข้ามาได้เลยนะครับที่ชอบของเพลงไหนช่วงนี้ช้าๆกับไปสักหนึ่งบทเพลงกันแล้วกันนะครับก่อนที่จะพบกับทางด้านของ
มันแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ เครื่องปั่นฝังในตัวเลยนะครับ สุดยอดแน่นอนนะครับ หายห่วง ระบบ
นักร้องสาวกับเอ็ดดี้ตลาดใจครับ
จัดเต็มครับจัดหนัก
บรรยากาศของบทเพลงในสวัสดีเก่าๆสักหนึ่งบทเพลงนะครับ
เดี๋ยวค่ำๆเรามาดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอีกทีมงานหนึ่งนะครับ รถใหม่นะครับผมไม่รู้จากหน้าทีมงานใครนะครับ แต่ดูตู้นะครับเป็นอาจารย์หนึ่งนะครับอาจารย์หนึ่งเทคนิคซาวน์นะครับ คร่าวๆนะครับ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวดูทีมงานนะเปลี่ยนรถใหม่นะครับ ดูจากเครื่องปั่นนะใช่เลยครับ หนึ่งเทคนิคซาวจะหนักจะเต็มแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ คืนนี้ไม่มีเสียหาย นี่ไงเจ้าของนะครับเจ้าของกำลังขึ้นตู้เองนะครับ เข่งนะครับนี่เข่ง งานเยอะนะครับไม่ได้พักไม่ได้นอนนะฮะ เมื่อกี้มาขับผ่านไม่รู้รถใครนะครับจำรถไม่ได้นะครับรถใครไม่รู้ กำลังขึ้นเครื่องนะฮะ เดี๋ยวก็จะจัดหนักนะครับ นี่เครื่องปั่นนะฮะ อาชิตะ หัวใจหลักนะครับการแห่เทคนี่เครื่องปั่นต้องถึงนะครับถ้าไม่ถึงเครื่องเราก็ออกเสียงไม่ดีนะฮะ เตรียมพร้อม เดี๋ยวค่ำๆเรามาชมอีกทีนึงครับตอนนี้กำลังจัดระบบกันอยู่นะครับ จะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับ นี้ไล่ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เจอใครก็ถ่ายคนนั้นก่อนนะครับ สุดยอดแน่นอนนะครับที่นี้16 ใบ ไม่มีพลาด เดี๋ยวค่ำๆเรามาดูอีกตอนนี้เจออีกหนึ่งคันนะครับนี่หัวหน้าทีมนะครับ สุดยอดนะครับ นี่ครับนี่คนนะครับทีมงานนะครับ อันนี้แอบจัดหนักนะครับ16 ใบนะครับ21 นิ้วนะครับเนี่ย ตู้ผีเสื้อนะ โอ้ดังแน่นอนนะครับ สุดยอดครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เร่งนะเพราะว่าลูก เจ้าของงานเขาพักผ่อนนะครับ นี่มาดูระบบ ของทีมงานนะครับ โอยูโรเทค i 2000B นะฮะ น่าจะตามรูปเลยนะครับ คอร์สที่ใช้น่าจะเป็นคอร์สนี้นะ ฟรีนะฮะ เครื่องปั่นนะฮะ เครื่องปั่นตัวนี้ดูจากสายตาน่าจะไม่พอนะวันนี้นะครับ เอาว่าดูจากแอมเยอะยังเลย เป็น21 นิ้ว
ไอ้เขากี่เบียร์กี่เหล้าเนี่ย กี่เบียร์กี่เหล้า กี่เบียร์เขาไม่กินเหล้าแม่
ครับ21 นิ้ว16 ใบเดี๋ยวค่ำๆเรามาดูแสงไฟอีกทีนะครับ วันนี้บ้านแม่เลี้ยงหมูกระจกนะครับ ครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ
พี่นี้ไม่ห่างไกล
เจออีกหนึ่งคันแล้วนะครับพี่น้องแห่เทของเรา
แม้ได้สุขสมสองที่เป็นนักร้องแต่งก่อนร้องไกลจะหัดให้น้องร้องเพลงเอาไหมหากินกันไปคงสุขใจ นะเธอ อันนี้มาส่งมาอยู่นะครับเนาะ
อาวุธหนักที่ใช้นะครับ แท็บเล็ต260มิกยามาฮ่า แอมน่าเป็นแอมประกอบนะครับมีกุญแจสตา ด้วยนะครับ ตู้น่าจะเป็น W เมตร20นะครับผมก็ฟังผมก็ไม่รู้จักนะครับ ต้องถามเจ้าของนะครับ เครื่องปั่นไฟ8 กิโล 8.5 กิโลดีเซลนะ <coughs> น่าจะเป็น2สูบนะครับ เดี๋ยวค่ำๆเรามาดูแสงสีไฟอีกทีนึงนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
สนุกละมนกันน่าดูเมียไผ่ก็มาฮู้ออกมาเต้นมารำแอลปอยลง
ทีมงานนะ
สัก
เจอหนึ่งคันนะครับคันนี้ยังไม่ได้กลางนะครับ
คือหญิงและหน้าเงินแท้ เงินนั้นที่ของแท้ โอเป็นแฟน
ตอนนี้ต้องรอออกไปข้างนอกนะครับ
รักแรกกัน ไม่ได้ไม่ดี รักพี่น้องไม่ได้เป็นคุณนาย
จะเป็นคาราโอเกะอยู่นะครับ
เพราะพี่นี่มีแต่เพียงร่างกายเสียดายเสียดายถ้าพี่ร้องไห้หนูไม่มีเงิน
เดี๋ยวค่ำๆเรามาดูอีกทีนะ ตอนนี้เราอยู่เวทีทดสอบเสียง เวทีกลางนะครับของอาจารย์เอ็มนะครับอันนี้ mix ใหม่นะครับ M32 สมชื่อนะครับ backup โดยไซยูริแบนนะ ตอนนี้กำลัง sound check อยู่นะครับอาจารย์เอ็ม mix อยู่ข้างหน้านะครับ เย็นสบายนะครับเฟสละไม่เกิน 40-50 แอมป์นะครับ ก็แชร์เฟสได้ ยังไม่ได้ดันสุดนะครับ อันนี้เครื่อง control หน้าจอนะครับ controller จอ LED นะ ตู้ที่ใช้นะออเดอร์6นะครับข้างละ12ตู้เสียงกลางเป็น15 นิ้ว Eminence Cobra Pro นะ จะเป็นประมาณ point source นะ จะไม่ใช่ line array นะฮะ เคร่งเครียดมากเลยนะครับ วันนี้มีวงเดอะเพอร์ด้วยนะ อาจารย์นัทกิติสาร บรรยากาศในงานนะ เอาละคันนี้ออกแล้วนะครับ คันแรกของที่งานนะ คันแรกได้ออกแล้วครับจะถึงวัดแล้วนะครับ สบายแล้วสบายแล้วแน่นอนนะงานนี้ ครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันนะครับ
เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับพวกเราแห่สนธยาซาว ขอเสียงหน้ารถแห่หน่อยเร็ว มวนซื่นน้ำกับพี่น้องเด้อจวดจวดห้องมันใจใจอยู่แล้ว ไปกันต่อครับกับพวกเรารถแห่สนธยาซาว ไม่อยากเอาเมียมาเลยในวันนี้สุภาพบุรุษคนไหนกลัวเมียบ้างมีหรือเปล่า กลัวไหมกลัวไหม ถ้ากลัวให้นอนอยู่บ้าน คนที่กลัวเมียจะไม่ลุกขึ้นมานะฮะสังเกตดูดีๆนะฮะ ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่น่าพกเมียเลยเราไม่ได้เมาเราไม่ได้เมา
ต้องดับ ไปเวทีใหญ่ ถ่ายไปเลย เดี๋ยวไปถ่ายนี่ ถ่ายหน้าเวที แล้วก็เดี๋ยวถ่ายหน้าเวที